สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะเพื่อมาดู ปัญหาเบสิกที่หลายๆคนเจอเวลาทำผักสลัดเนาะแต่หลายๆคนก็ไม่เจอนะครับก็คือหนอนวันนี้ผมจะมาดูวิธีป้องกัน วิธีจัดการ ทั้งในรูปแบบที่ไม่ต้องใช้ยา น้ำหมัก แล้วก็ ตัวชีวภาพจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็จะพามาดูวิธีจัดการครับถ้าเราเจอกับหนอนแต่สำหรับผมเนี่ยหนอนผมไม่เจอมานานแล้วครับ ยกเว้นจะเป็น ต้นฤดูหนาวที่มันจะมีตัวใหญ่ๆเนาะแบบไซส์เหมือนปากกาดินสอเนี่ยมันขึ้นมาจากดินอันนั้นปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าของผมพื้นมันเป็นดินเนาะเขาจะขึ้นมาแต่หนอนตัวเล็กๆจากผีเสื้อกลางคืนจากอะไรเนี่ย ผมไม่เจอนานแล้วครับเพราะว่าผมมีวิธีการป้องกันนะเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับให้เพื่อนไปปรับใช้เอาสำหรับเพื่อนไม่เคยดูที่ผมเนาะผมทำผักไฮโดรตั้งแต่ปี 2017 ก็หลายปีแล้วล่ะครับ วันนี้มาดูวิธีจัดการหนอนมาดูครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันครับเมื่อคืนก็ตกนานเลยทีเดียว โรงฝั่งนู้นก็ขึ้นโครงยังไม่เสร็จครับ เพราะว่าหลายอย่างอย่างช่วงเช้าวันนี้ก็ต้องวิ่งไปส่งผักอีกแล้ว กว่าจะได้มาทำก็เกือบเที่ยงแล้วแหละอันนี้มาดูปัญหาหนอนในผักสลัดกัน อย่างแรกเลยก็คือจะพามาดูวิธีการป้องกันก่อน ป้องกันง่ายที่สุดเลยครับนี่ ด้านข้างนะฮะเนี่ย ปิดเอาไว้แบบนี้ อันนี้บ้านผมเรียกผ้าแยงนะครับบ้านผมอยู่บุรีรัมย์แล้วมันคือออกภาษาแบบภาษาท้องถิ่นเขมรเลย เอาไว้ตากข้าวครับตัวนี้มันมีขายตั้งแต่ความสูง90 120 150 180 ขึ้นไปเรื่อยๆราคาไม่แพงครับความยาวผมไม่แน่ใจนะว่า20 เมตร25 เมตรอะไรประมาณเนี้ยผมไม่แน่ใจความยาวจริงเพราะผมซื้อนานแล้วตั้งแต่ผมเริ่มทำผักเนาะ ก็เนี่ยโรงเรือนผมตัวเนี้ยโรงเรือนเนี้ยพังไป1 2 3 รอบอันนี้โรงที่4แล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดไม่3ก็4แล้วโรงเรือนตัวเนี้ยแต่ไอตัวผ้าแยงนี่ก็ยังใช้ได้อยู่ ก็ยังทนแต่ทีเนี้ยเวลาผมคลุมผมไม่ได้คลุมถึงพื้นล่างนะครับ ดูด้านล่าง มันจะลอยอยู่ เวลาผมตัดหญ้าถ้าผมคลุมถึงด้านล่างเลยเนี่ยเวลาเราตัดหญ้ามันตัดยากมันจะโดน แต่ถ้าลอยเนี่ยอย่างนี้ก็ลอยเนี่ยลอยอยู่ อันนี้คือป้องกันอะไรหนอนบินมาเหรอพี่ไม่ใช่ครับหนอนส่วนใหญ่ที่มามันจะเป็นมันจะเป็นไข่ของผีเสื้อกลางคืน ถ้าเขาบินมาชนปุ๊บเขาจะไม่ค่อยมุดไม่ค่อยขึ้นหรอกครับเขาจะออกข้างอย่างเดียว ปัญหาหนอนจะไม่มีเลยของผมจะไม่มีปัญหาเรื่องหนอนเลยเพราะผมคลุมไว้แบบนี้อันนี้จบเลยนะครับปัญหาถ้าเราจะป้องกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดจะใช้น้ำหมักไล่หนอนไล่แมลงก็ผมมีในคลิปครับพิมพ์คำว่าน้ำหมัก ไล่หนอนไล่แมลงวักสวนกิตติธรามันก็จะขึ้นมา อันนั้นก็ใช้ได้สบายเลยครับวิธีการต่างๆอยู่ในคลิปหมดเลยพออธิบายในคลิปเดียวไม่จบหรอกครับอันนั้นคือแนวทางที่เราจะทำเองเนาะมันเป็นน้ำหมักยาสูบครับต้มยาสูบมา ก็ใช้ยาสูบล้วนๆมาผสมน้ำฉีดกับอีกอันนึงก็คือเอายาสูบไปผสมกับ เอาน้ำยาสูบผสมกับน้ำส้มสายชูและอีกอันนึงก็เอาน้ำหมักเอา น้ำต้มยาสูบผสมกับเหล้าขาวเราก็จะได้3สูตรพอมี3สูตรเราเวียนใช้แมลงก็จับทางไม่ทันอันนั้นในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้คลุมด้านข้างแล้วไม่อยากใช้ยา ถ้าอยากใช้ตัวชีวภาพเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้อันนี้ก็ไปหาซื้อตาม Lazada กันเอาเองนะครับ Shopee Lazada มีหมดผมจะแปะไว้ แค่นั้นนะครับแต่ถ้าเราเจอหนอนอยู่แล้วทำไงพี่ถ้ามันมีหนอนอยู่แล้ว ผมค่อนข้างจะป่าเถื่อนนะครับในการกำจัดหนอน ผมก็มีครับเพื่อนๆพิมพ์เลยคลิปวิธีการกำจัดหนอนถ้ามันมีเนี่ย ผักบางชนิดมันจะอยู่แบบ เราไม่สามารถจะแง้มได้นะผมทำแบบนี้เลย ผมทำนี้เลยครับ ผมก็เทไปแบบเนี้ย แต่การเทแบบนี้เนี่ยอย่าเทตอนแดดแรงเทช่วงเช้า เทช่วงเย็นจะดีกว่าถ้าเราเททิ้งไว้อย่างนี้นานๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้ามีหนอนหนอนเขาก็จะโผล่ขึ้นมากระดึบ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 ออกมาเราก็จัดการหนอนเขาแค่นั้นเลยครับ เทอย่างนี้ไว้นานไหม ผมว่าไม่เกิน7 นาทีหรอกครับ หนอนมันก็ต้องปีนมาหาอากาศหายใจแล้ว อันนั้นเราก็ค่อยจัดการตัวหนอนเข้าไป ผมจะใช้วิธีนี้ถ้าเจอหนอนนะไปเปิดดูคลิปเก่าผมได้ผมทำเป็นถ้าเวลาผมเทเมื่อก่อนผมเจอนะผมเทเป็น40-50 ลังเลย ก็เทกองแบบนี้ฮะ คือถ้ามีหนอนเนี่ย เราจะทำยังไงก็ได้ให้หนอนที่มีเนี่ย มันหายไปแค่นั้นเลยครับเพราะถ้าหนอนยังอยู่ เรียบร้อยครับ ใส่คืน เทน้ำปุ๋ยเลยเหรอพี่เปิดดูคลิปเก่าผมได้เวลาผม จัดการหนอนเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเอาหนอนไม่อยู่ครับ ร่วง ปรับใช้นะครับตรงนี้ ไม่ยากครับหนอนแต่ผมจะใช้วิธีการป้องกันคือนี่ผมจะไม่เคยฉีดอะไรไล่หนอนเลยนะฮะช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่า เราจัดการแบบนี้เอามันจะง่ายกว่าครับ ผมไม่อยากจะใช้ยาเพราะว่าการใช้ยามันคือ อะไรขั้นสุดท้ายแล้วแหละ แต่ผมเชื่อครับทุกคนที่ดูคลิปก็ไม่มีใครอยากใช้ยาหรอกครับแต่ถ้าไม่อยากใช้ยายังไงเราก็รู้จักป้องกันรู้จักใช้น้ำหมัก แต่ทางที่ดีอ่ะป้องกันเนี่ยง่ายสุดครับเราจะไม่ต้องมามีปัญหาจุกจิกกับเรื่องหนอน แค่นี้ฮะถ้ามีหนอนความลงแบบนี้เลย เวลาหนอนอยู่กับตัวไหนที่ยากที่สุดฟินเลก็ยากนะถ้าต้นโตเนี่ย เพราะเราก็รู้กันอยู่เนาะฟินเลแง้มนิดนึงก็ต้นออกเสียงแอดออดแอดออดเตรียมแล้วจะหักนะ แล้วก็พวก green cos ที่ห่อ butterhead โอ้โหถ้ามีหนอนนี่บันเทิงเลยนะครับเรียบร้อยปรับใช้นะครับสรุปก็คือ ป้องกันในการใช้ผ้าแยงด้านข้างเพราะราคามันถูก แต่ผ้าแยงพวกเนี้ยมันไม่ได้ป้องกันเพลี้ยไฟได้นะครับเพลี้ยไฟตัวมันเล็ก เพลี้ยไฟก็โหดร้ายแต่ว่าหน้าฝนบ้านผมไม่มีครับมันจะมีเฉพาะหน้าร้อนเนี่ยบ้านผมจะเจอ ป้องกัน แล้วก็การใช้น้ำหมัก แล้วก็สุดท้ายก็คือการใช้ตัวชีวภาพฉีด ตัวชีวภาพที่ผมแปะไว้ให้เนี่ยโอ้โหถ้า มียังไงเนี่ยฉีดปั๊บเรียบร้อยครับ ไม่เหลือหรอก ดิ้นนั่นโชว์เลยครับ แล้วก็ ถ้าเจอก็ผมทำแบบนี้ฮะเทใส่ลังเลยเทใส่ลังเลย เทผักครับเทลงเทน้ำเทใส่น้ำปุ๋ยแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาก็บี้ครับแค่นั้น ถ้าใครแบบ ไม่บี้ก็เอาไปปล่อยก็ได้ครับ หรือเอาให้ปลากินก็ได้ครับเพราะแนวทางแต่ละคนมันต่างกันเนาะบางคน ธรรมะธรรมโมหน่อยเห็นผมบี้บอกโอ้โหโหดร้ายจังเลย บางคนไม่ซีเรียสไว้ทำไมพี่ก็บี้สินั่นนะครับคือคนเรามุมมองมันต่างกันก็คือแค่หาตัวหนอนมาจัดการหรือเอาไปจัดการมันก็แค่นั้นนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนมาดูวิธีการ จัดการหนอนง่ายๆเลยแค่นี้แหละอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ